โอเค
คืออย่างน้อยได้ขึ้นบัญชีไว้ก็ดีไว้ต่อให้เราแบบ ไม่ได้ทำแต่ว่า ได้ขึ้นบัญชีอะก็ ว่ากูได้
อืม
success ไปอีกเรื่อง การสอบ แต่ว่า
อืม ขอให้ไม่ปวดขี้
แกเป็นโคตร โคตรแย่เลยตอนนี้
ตามกูอย่างนี้ มันอีกแล้วไอ้เหี้ยตรงนั้นนี่
ทำไมวะ
เอ้ยมันไม่เอากูแล้วไอ้เหี้ยไม่เอากูแล้ว กูวนตรงนั้นแล้วมันตามไม่ได้
เหี้ยอยู่นี่สามหมดเลย อย่าเยอะ
มันต่อแล้วเดินเดิน
วัน ปัด
กูอยู่ที่เดิม ไปหาเลยคือเลยเดิน แบบอารมณ์ประมาณว่าโอ้ยเหี้ยไหม กลับมาหากูแน่เลย
หา มองไม่เห็นตัวมันอ่ะเมื่อกี้
มานะไมแฟรน ปั่นฟรีนะปั่นฟรี เห็นมึง ที่กูมีไม้ฮะ
เดี๋ยวกูลากมาข้างลากมาเครื่องปั่น
แล้วนะมึงมึงมึงจะวนเหมือนเดิมแต่มึง โอ้ยโดนไอ้เหี้ย กดนั่งไม่ทันอ่ะบางที
กระทืบเครื่อง เอามึง
เดี๋ยวกู ไอ้เหี้ยนี่อีก เอาไปไปหยิบไปนั่นเพิ่ม
เออเอากู
หยิบ ป๊อปคอร์นเพิ่ม นี่มันทิ้งกูอะ
มันไปเครื่องเสร็จ
กูแม่งปั่นเครื่องเดิมต่อไอ้เหี้ย
เออ
หาไว้ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยนี้มันชอบทิ้ง เดี๋ยวมาอยู่แถวๆนี้ มีโล่ไป
<laughs> หาจัด <laughs> แม่ง
มาแน่เลย
มาแจกแผลเว้ย ไม่ได้เล่นเดินเลทสักหน่อย
อยู่แถวหลังรถนะแอบไปไม่หรอกเดี๋ยวเบิร์นมา
เออ <laughs> โดน
บ้านนี้น่าจะจุกมันอยู่นะ เหลือเครื่องไหนวะ เปลี่ยนที่ดีกว่า ตรงไหนมีเครื่องบ้างวะ
ไปบ้านใหญ่
ไปเครื่องอื่นอีก
มันอยู่ไหม
อยู่นะเมื่อกี้เพื่อนไม่ดี
มันไปไหน
หาของ บ้านนี้เสร็จแล้ว
กูขึ้นบ้านใหญ่
โอ้ย ตามเพื่อนมา โอ้ ให้มันล้มตรงไหนเนี่ย ต้องปั่นบ้านนี้วะ ไม่มี โซนแน่เลยต้องไปช่วย
อืม
ที่เพื่อน
กูบันอยู่พอดีเลย
อืม
ก็มีคนไปช่วย
เนี่ยสองคนกลัวเขา
มันเฝ้าเนี่ย
มันยังตามเพื่อนคนเดิมอยู่วะ
กูรู้ว่ากูรู้สึกหมวดนี้แม่งปั่น ตั้งช้ากว่าหมวดเกิน ไปหมด
ไอ้สัตว์ล้ม ที่เดิมเลยมึง
ไอ้มาอยู่ก่อน
นี่เนี่ย
ที่กลางถนนที่ถนนอะ อีกฝั่งหนึ่งจากที่มา
รอกันละ เออเพื่อนเนี่ยกันละ
มันจะมาปะบาขวานไหม มีโอกาสมากเลยวะ
น่าจะ จะไปช่วยรองกัน
แต่กูมีแลกเฟส
มึงจะไปเล่นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกูไปรอ
เออ เออ
กูรอกูรอกูรอ กูวิ่งมา
เออ
มึงอยู่ไหนนี่ไป
เนี่ยอยู่ข้างบ้าน
เออนี่กูเข้ามานะ
เออ
เอาเอาเลยเว็บกูมาละมันยืนเฝ้าแบบนี้แหละมันรอกระโดด
โอ้ชิต
ใช่ไหม
แม่งเพื่อนโดด
เดี๋ยวกูบล็อกไปบล็อก
มาแล้ว บล็อกก่อน เออ
เพื่อนแม่งไปทางไหนวะอ๋อ
ไอ้สัตว์มึงวิ่ง เป็นควายหรือ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยอยู่หลังมึง
<laughs> มันดูมันวิ่งตา แย่จัง แย่สุดๆ <laughs> ไอ้เหี้ย <laughs> เออเพื่อนดันโด เออ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่รอดแล้วกู ไม่รอดไอ้สัตว์ ฆาตกรโรคจิต ดูเหมือนไม่ได้
อยู่ก่อนอยู่ก่อน มามา
เออ
มันมาบอกด้วยด้วย
เออมองไม่เห็นนี่ เอาหน้ามันขึ้น
น่าจะมาที่เราอ่ะ
มาแน่ ในบ้านแน่เลย ได้ยินเสียงอะไร ตายบนไอ้สัตว์ ในเครื่องปั่นนี้ใช่ไหม ตรงถนนนี่ปั่นยัง ยัง
ด้านหลังมีไอ้หลังบ้าน นี่
เออปั่นฟรีบ้านนี้ เพื่อนโดน เออเออเออมันเลยตรงนี้ฟรียาว
มั่วจัดเลยเมื่อกี้ไปช่วยเพื่อน
ๆเออ
เออล้มกันรัวเลย
ชีวิตได้เล่นอยู่นี่กวนตีนด้วย คิวบี้เดินลง มาทางเราเลย
เพื่อนจูมาบ้าน
เออ เห็นละ ตูเหนียวเอาไปเรื่อย
ประตูอยู่นี่ กูไปเปิดอีกประตูเลย
อืม
มาแล้ว
มีชื่อเพื่อนเหรอ เป็นอะไรกันเนี่ย
น่าจะใกล้ประตูมึงครับ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยกูรอยกอยู่
วิ่งกูวิ่งชาร์จเลย วิ่งชาร์จเลย
เข้าเลยเหรอ ให้กูเข้าก่อนไหม
เข้าก่อน ชิบหายแล้ว
ตามเพื่อนวะ เช็คกูจะยุ่งเลย
ไอ้ อยู่ก่อนอยู่
เฮ้ยมาวะ
หาย เฮ้ยเพื่อนล้มแล้ว
อ๋อเพื่อนเพื่อนเล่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 น
เดี๋ยวกูไปบล็อกให้เพื่อนกูไปบล็อกให้เพื่อน
เออ ไปไปไป
เอ้ย
ของเพื่อนมีไดฮาร์ดอยู่นี่หว่า รอดหมด ไม่ใช่ เมื่อกี้มันตีมึงโดนไหมไม่โดน
ไม่ ไม่โดนมันจะตีเพื่อนนู้น เอาวะ